ส่วนนี้นะคะจะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ เป็นห้องสุขา แบบปลดทุกข์แบบหนัก
พาไปชมโรงแรมญี่ปุ่นแบบโบราณครับสมัยเอโดะ
สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันที่สองของการเดินทางของเอินจอยในทริปที่มาเที่ยวนาโกย่าแล้วนะคะ ก็วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูซากุระไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า เพราะว่าพยากรณ์อากาศบอกไว้ว่าฝนจะตก แต่ยังไม่รู้เหมือนกัน หวังว่าฝนจะไม่ตกเนาะ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูซากุระ ฮ่าซากุระจริงๆ ซากุระที่มาก่อนใครในเจแปนปึ๊บโอเค อ้อ ลืมบอกว่าโรงแรมที่เอนจอยนอนเมื่อคืน อ่า ที่ผ่านมานะคะ ห้องนี้ค่ะ Roycer Hotel ข้างๆมีร้านที่แบบว่าเปิดถึงที่สองเลยอ่ะ ขายแบบ เอ่อ เอ่อ ดองกิวเต้แบบที่โตเกียวอะค่ะ ที่ขายแบบพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า เอ่อ แล้วก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตมีของสดขายด้วยนะ ขายยันตีสองเลย เมื่อคืนก็ไปเดินมา เสียดายไม่ได้เอากล้องไปด้วย ปึ๊บ โอเค ไม่ลืมอะไรใช่ไหม โอ้ ลืมโทรศัพท์ เฮ้ โทรศัพท์ก่อน ไปกินอาหารเช้ากันดีกว่า เอ๊ะ Excuse me. Thank you. ลงมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย เจ็ด โอเค เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกินบ้างดีกว่า เอาล่ะทุกคน เอ็นจะมีเวลาค่อนข้างจำกัดค่ะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่ตอนประมาณแปดโมงยี่สิบเนาะ เดี๋ยวทำอันนี้ไปกินสักถ้วยกันดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน โอไฮโอโกไซมัส ถึงแล้วนะคะ ที่แรกของ Enjoy วันนี้นะคะ เป็นแบบ เหมือน ที่พักโรงแรมสมัยโบราณตั้งแต่ปีหนึ่งพันแปดร้อยสิบเท่าที่รู้นะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะให้ข้าราชการหรือขุนนางอะไรอย่างงี้พัก ค่าเข้า สี่ร้อย เยนนะคะ เด็ก หนึ่งร้อย เยน อ่า ありがとう Toyohashi City Futagawa-Shuku
ええ、ああ、はい、案内してる様子を見学してください。で、
Honjin Museum
お
はい、
邪魔します。
で、この方が
อ่า
ขุนนางชั้นใหญ่ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น มีลักษณะเฉพาะของ อาคารในสมัยเอโดะค่ะ
あちらの建物は、あの、江戸時代、今から、えー、ひゃくねんほど前に建てられたもので、あの、大名が
ใช่ บ้านนี้สร้างขึ้นเมื่อสิบสองปีที่แล้วค่ะ
กี่ปีนะคะ
ประมาณสองสองร้อยปีที่แล้ว
สองร้อยปี
で、大名が参勤交代のために宿泊するための施設でした。
เป็นบ้านสำหรับอ่าไดเมียวคือ คนน่ะขุนนางชั้นสูง
うーん、はい。あ、はい、ええ、ええ。
ใช่
あの、江戸時代の、うん、あの、江戸時代のに、あの、整備された東海道。
ถนนด้านหน้า ถนนด้านหน้ามีชื่อว่าโคไคโดนะคะเป็นถนนสายหลักในสมัยยุคเอโดเอโดะ
อ๋อ
なので、あの、江戸時代の道幅のまま。
เหมือนทางหลวง เพราะฉะนั้นความกว้างของถนนจะค่อนข้างแคบหน่อยเพราะว่าอ่ะน้องไม่ได้ อ่ะเนาะเปลี่ยนมาตั้งแต่เดิมค่ะ
อ๋อ เท่านี้ก็คือใหญ่แล้ว
ถนนเท่านี้ก็คือใหญ่แล้วใช่ไหมคะ
โอเค <laughs>
で、ここがあの、お殿様が、まあ、泊まりに来た時に、あ、これはか、カゴですね。
ค่ะเป็นคันคันหาง
อ๋อ
หรือว่าเกี้ยวใช่ไหมคะให้ให้เกี่ยว
นั่งเกี่ยว อ่า <laughs> อ่า
ให้ผู้ใหญ่นั่งค่ะ
แล้วอันนี้อ่ะ
この箱は何ですか
なんですけど、あの、物をしまうための箱。
เรียกว่านากาโมจินะคะตู้ตู้เก็บของ
ตู้เก็บของ
เป็นไดเมียวขุนนางชั้นใหญ่เวลาเดินทางจะพกทุกอย่างไปด้วยอะค่ะไม่ไม่ว่าจะเป็น
人数に。
ปูที่นอนเสื้อผ้าแน่นอนแต่ว่าบางท่านあのเอาโถส้วมเดินทางด้วยไปด้วยโถส้วมส่วนตัว
ไปด้วย อ๋อ
門、表門になります。
อ๋อด้านนอกจะมีประตูด้านหน้าเฉพาะของขุนนางค่ะไดเมียว
โอ้โห อ๋อ
ああいう立派な門がありまして、
อ่า
ประตูใหญ่ หรูหรา
まあ、身分の高い人はここから出入りをしたり。
สำหรับขุนนางที่ชนชั้นสูงจะเข้าผ่านประตูนี้ได้ค่ะ
อ๋อคนธรรมดาไม่ได้
คนธรรมดา 普通の人は通れないです
あ、そうですね。家族や使用人もあちらのさっき入ってきた土間の方から出入り。
ไม่ได้ค่ะ สำหรับครอบครัวหรือว่าคนรับใช้ก็จะผ่านมาจากอีกประตูหนึ่งที่เข้ามาเมื่อกี้ค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อเหมือนเหมือนในเมืองไทยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
<laughs>
昔のタイと似てますね。
あ、そう。
ระบบศักดินา
上段の間といってお殿様のお部屋があるんですけども、
ส่วนด้านในจะเป็นห้องพิเศษ สำหรับให้ไดเมียวพักแรมนะคะ
อ๋อ
ちょっとここから先がですね、ちょっと
พื้นที่ตั้งแต่
柱の色が違うのがわかると思います。
นี้ไป ถ้าสังเกตดูสีเสาจะต่างกับพื้นที่ส่วนนี้ค่ะ
อ่า อ๋อใช่สีจะเข้มกว่า
ใช่ ますね。こちら濃い。
で今、皆さんがいるのはもう江戸時代からずっと建っている建物部分になります。
ส่วนที่ทุกๆท่านทุกๆคนอยู่คือ บ้านสวนเก่านะคะ
อ๋อ
ที่มีมาตั้งแต่สมัยเอโดะ
อ๋ออันที่เป็นเสาสีเข้มๆอันนี้คือของใหม่
で、こっから先はですね、あの明治以降に
ตั้งแต่นี้ไปเป็นพื้นที่สร้างขึ้นมาใหม่
この
อ๋อ
หลังยุคสมัย
本陣の
เอ
本陣のご当主が味噌や醤油を作るために
หลังยุคสมัย เมจิ
อ๋อ
ここ、こっから先をちょっと壊してしまったので、
ก็ไม่เท่าสองร้อยปีแต่ว่าประมาณ
ちょっとこっから先は復元になってます。
อ่าคือส่วนนี้こちらのから
あ、こっから、うん。
はにひゃくねん
あ、む昔の、えー江戸時代の建物で、こっから先がちょっと取り
まえからのものค่ะ ตั้งแต่นี้ไปมีอายุสองร้อยปี
สองร้อยปี
壊されて。
แต่ว่าตั้งแต่นี้ไปใหม่ค่ะ
อันนี้ ใหม่ใหม่นี่คือใหม่แบบแบบ
อ่า
แบบเพิ่งสร้างเลยหรือว่า
えっと
สิบยี่สิบปี
復元された เขาสร้างขึ้นมายี่สิบห้าปีอะค่ะประมาณ
อืมยี่สิบห้าปี
ค่ะ
で、奥が、あの、お殿様が泊まった部屋
โอเค อื
まあ、図面が残ってたので、間取りは
ม
แต่ว่ายังมี
間違いないく、
layout
江戸時代のまま。
อ๋อสร้างขึ้นจากโมเดลเดิมเหมือนของเดิม
ของบ้านดั้งเดิมอยู่ ค่ะก็เลยสร้างขึ้นให้เหมือนของต้นฉบับ
อ๋อ
ของจริง
ここが
ห้องนี้คือห้องพิเศษสำหรับ
上段の間になっておりまして、
ไว้ให้ไดเมียว
อ๋อ
นอนค่ะ
まあ、一段高い、高い部屋。
ไว้ทำอะไรนะคะ
ยกระดับไว้ให้อนอ ไดเมียวขุนนางชั้นสูง นอน
นอนเหรอคะอ๋อ
ค่ะ ค้างคืนค่ะ
อืม
使い方が絶対これっていうのはなかったそうなんですけども。
แล้วแต่ไดเมียวนะคะไดเมียวขุนนางชั้นใหญ่ก็มีหลายท่าน
อ๋อหมายถึงว่าเขาก็ขนของมาแล้วเขาก็
เขาก็ ใช่ค่ะบางคนก็เอาโปที่นอนมา
เอามานอน
はい。
ไว้นอนที่ห้องนี้หรือว่าจะ
อ๋อมีที่นอนส่วนตัว
ออกออกมานอนที่ห้องนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ま専用の風呂場と
อ๋อ
トイレも
ด้านในจะมีห้องอาบน้ำกับห้อง ส้วมของไดเมียวโดยเฉพาะด้วยค่ะ
อ๋อ โอ้
เป็นห้องน้ำกับห้องอาบน้ำของไดโย
How about that?
โดยเฉพาะ
こ、こっちが、うーんと、しょ、しょう、
トイレ
お、おしっこをする方ですね。
ห้องน้ำสำหรับปัสสาวะ
ปัสสาวะอ๋อ
あーあ、男性用、男性用、お殿様の男性用。
ผู้ชายผู้ชายค่ะ
ผู้ชาย
ยืนเพราะว่าอันนอนไดเมียวต้องเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายโอเค
ค่ะ
で、こっちが、あの、和、和式のトイレといいますか、
อื ม
ก็ด้านในมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งค่ะ
大の方です。
เอออ๋อ
สำหรับทั้งสองอย่าง
อันนี้แบบหนัก
ส่วนใหญ่ค่ะจะอันโอเค ですね。
あ、そうそうそう。
ๆ ส่วนด้านนี้เป็นสวนแหละ ว้าว
そうですね。あ、庭とかも。
อืม
ちょっとまあ、
ส่วนนี้นะคะจะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ
はさっきの玄関。
ว้าว
ประตูด้านหน้าสำหรับไดเมียวค่ะ
なっておりまして、ここが
อาคารตั้งแต่นี้ไปจะเป็นคนละอาคารนะคะ
あの旅籠屋清明屋さんでございます。
ございます。
旅籠屋清明屋といいまして、一般の人が旅するときに使った宿屋です。
อาคารนี้มีชื่อว่าฮัตตาโกยะเซเมยะฮัตตาโกยะมีความหมายว่าที่พักแรมสำหรับคนทั่วไป
อ๋อ
を
จำลองสภาพนักท่องเที่ยวในสมัยเก่าค่ะ
再現してるんですけども、
อ๋อ
江戸時代、まあ、それをちょっと再現してる。
มา การเดินทางในสมัยเก่าต้องเดินเท้าตลอดเวลานะคะ
อืม
ไม่มีอ่ะเนาะระบบ
ไม่มีขนส่ง
ขนส่งก็เลยเดินมาทั้งวันก็เลยเท้าก็เลยเปื้อนเวลามาถึงโรงแรมก็จะต้องล้างเท้าก่อนที่จะขึ้นไปนะคะ
อ๋อ อ๋อ แล้วคนนี้เขาทำอะไรคะ เขาช่วยล้างเท้า
彼女は
あ、これはあの、この方は、えーと、旅館の女中さん。
เป็นพนักงานของโรงแรมที่นี่ค่ะ
เป็นพนักงาน อ๋อ
โรงแรมที่นี่จะเป็นโรงแรมที่มีอาหารมื้อเย็นกับมื้อเช้าให้ด้วยค่ะ
อ๋อ
で、この建物はあの宿場の中の建物にしてます。
บ้านที่นี่จะมีลักษณะพิเศษของอ่าบ้านในสมัยบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านชุกุบะในสมัยก่อนนะคะคือความกว้างจะแคบแต่ว่าด้านในจะยาวลองสภาพอาหารมื้อเย็น
อ่า
ห้องน้ำ
ห้องน้ำอืม
ちょっとここの段差がありますが。
ระวังนะคะยกระดับ
これがあの旅籠屋の食事のちょっと再現したもの。
อ๋อ
จำลองสภาพอาหารมื้อเย็นที่เสิร์ฟที่โรงแรมค่ะ
เฮ้ยตรงนี้เป็นห้องปลดทุกข์เบาๆ แล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็นห้องปลดทุกข์แบบหนักๆนี่ค่ะ ก็จะเป็นหลุม
再生
เป็นห้องเวิร์กช็อปสำหรับเด็กๆเข้ารวมค่ะเก่ง
ミニゲーム。
ๆโอเค
昔の遊びがちょっとでした。
อ๋อ
あの
การละเล่นในสมัยเก่า
เล่น จับได้ไหมคะ จับ
触ってもいいですか私のใช่ไม่ได้ใช่
あ、どうぞどうぞ。
อ๋อ จับได้
ま、ま、回す。
หมุน
อ่าอ๋อ
まあ、あの浮世絵すりの、まあ、あのスタンプでできたりとか、
อ๋อเป็น เวิร์กช็อป
すごろくゲームがパソコンで
สำหรับ ปั๊มรูปภาพในสมัยเก่า
スタンプインクを使ったすごろく、あ、す、す、すりを一応簡単に体験
อื ม
อ๋อ
できるよう
ไม่ได้เป็นสแตมป์แบบปกตินะคะเหมือนกับอืม
อ๋อก็ต้องรูดๆอ่ะอ่ะ
ทาสีแล้วก็รูปๆสีเขียวสีฟ้า
ฮะ
เสร็จแล้วก็จะได้เป็นรูปอย่างเดียว
โอ้
เจ๋งอ่ะ
ค่ะ
ช่วยทำให้ดูได้ไหมคะ
やってみせてもらっていいですか
あ、いや、<laughs>
ง่ายนะคะ
使ってるんですけども。
ใช้สีที่จะไปใช้กับสแตมป์
อืม
まず黒を
สีดำก่อนค่ะ
やってバレンですって、
สีดำ
ค่ะ
でこういうふうに黒、黒はまず
จะอย่างนี้
อ่
出ます。
ค่ะ
で次に
า
ต่อไปสีแดง
สีแดงอ๋อ
赤を挟ん
อ่า
赤色が乗ってきます。
ว้าว
อย่างนี้ค่ะ
โอ
で次に緑色、緑色。で緑色が乗って、で最後に青色。
้ โอ้ แล้วก็จะมีสีเขียวแล้ว
สีเขียวแล้วสุดท้ายฟ้าเอา
これで完成
ชาดา
ทำเสร็จแล้ว
っていうものですね。
โอ
เรียบร้อย
้ เรียบร้อยแล้ว ว้าว ส่วนนี้เป็นส่วนที่จะมองเห็นด้านหน้าทั้งหมดนะคะ ส่วนอาคารนี้คือส่วนที่เป็นที่พักของคน เอ่อ ทั่วๆไป ประชาชนทั่วๆไปนะคะ แล้วก็พอติดกันตรงนี้ เนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่ามีประตูใหญ่ๆตรงนี้คือประตูตรงนี้เป็น เอ่อ ประตูที่เข้าออกของไดเมียวเท่านั้น แล้วก็เนี่ยค่ะ อาคารนี้ก็จะเป็นอาคารที่พักของไดเมียวเท่านั้น เนี่ยค่ะ เราจะเห็นทั้งอาคารเลย
ใช่ใช่คำถามไหม
เกี้ยว
เกี่ยว
あ
เกี่ยวสำหรับผู้ชายจะไม่ค่อยมีอ่าโมเดลหรือว่าあの
อืม อันนี้เป็นเกี้ยวผู้หญิง
ผู้หญิงไม่ค่อยงามค่ะเกี่ยวผู้หญิง
หกคน
คน
สี่ถึงหกคนเลยเหรอ
でもそこにちょっと人形であの参勤交代というか大
อันนี้ที่เราเห็นที่เป็นกล่องใหญ่ๆที่ตรงนั้น
ค่ะค่ะใช่ใช่ค่ะจะเล็กกว่าแต่ลักษณะคล้าย
โอ้ไปไหนกัน ไปไหนกันทีนึงแบบว่า เยอะมาก โอ้นี่ไงกล่องอันใหญ่ ค่ะ กล่องแบบนี้ที่เราเห็นตอนที่ไปดูที่บ้านตรงนู้นนะคะ ที่ใช้แบกของ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เวลาแบกไป
これさっきの浮世絵すりしたすあの版画のあというか本物の浮世絵の、うん、あの。
จากเมื่อกี้นะคะ จากโทโคยาชิ เรามาที่โกมา ชื่อเมืองอะไรนะ ลืมอีกแล้วเมืองเนี้ยค่ะ
ガマゴリ
กามาโกริ เมืองเมื่อวานนี้ที่เอนจอยมา แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวเรามาที่สวนส้มค่ะ เดี๋ยวหาอะไรกินข้าวกันก่อน
ไอข้าวสวยเพิ่งเสร็จใหม่ๆอะค่ะแล้วก็ใส่ลูกปลาเฮริ่งก็ไว้ดอง
อืม
ลงไปก็ผักมิตสึบะค่ะเป็นสมุนไพรญี่ปุ่นไปそしてよいしょคลุกให้เข้ากันค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
気がない。そうなんですよ。なの、なので大丈夫かなっていう。その順風満帆で経営してるんであれば別にいいんですけどね。そうそう。そこがかかけてるんですよね。
มื้อกลางวันเรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อที่จอยกินไปเมื่อกี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยน ก็ด้านล่างเป็นแบบว่าขายของฝาก เดี๋ยวเราจะไปเก็บส้มกันแหละ ฮ่าส้ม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 หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยเท่ากับประมาณ สามร้อยนิดๆนะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปเก็บส้มกันแล้ว เดินตามผู้ชายเข้าไปในซอยเปี่ยว
どうぞお入りくださいませ。はい、いらっしゃいませ。